สวัสดีครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปลอนดอนกัน เดี๋ยวเจอกัน 3 ทุ่ม 17 นาทีของสวีเดน มืดตึ๊ดเต๋อ เดี๋ยวเราเจอกันที่ ลอนดอนครับ สวัสดีครับ สวัสดี day 2ที่ลอนดอนนะฮะ วันนี้อากาศ ค่อนข้างแย่ ฝนตก ลมแรง ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนกันบ้างวันนี้ อันนี้เรากำลังจะเข้าไปในพีมาร์ท คนเยอะมาก เรานัดเจอกันเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยว กำลังจะไปกันที่ไชน่าทาวน์ นัดเจอกับน้องๆไว้ที่ไชน่าทาวน์ โอ้โห สบายเยอะมาก เพิ่มพลังกันก่อนนะ ก่อนที่เราจะไป ลุยกันวันนี้ เมื่อคืนยาวมาก ถึงนี่ก็ เที่ยงคืน 20 กว่าจะได้นอน ตลอนโซโหตอนกลางคืนนะ กว่าจะได้นอนก็ล่อไป ตีสี่ วันนี้ตื่น 9 โมงเช้า สภาพร่างกายจะไม่ไหวแล้ว ขอเติมพลังก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
ไม่ใช่โฆษณา
อ๋อ
ด้วย <laughs> ใช่โฆษณาให้
ไป นี่ครับ อันนี้เราอยู่ รถไฟฟ้าใต้ดินของลอนดอน เรากำลังจะไปสนามฟุตบอลเชลซีกันนะ ครับสมาชิกของเรา ช่วงนี้ลอนดอนค่อนข้างอันตรายนะใครที่ มี มาเที่ยวก็ระวังตัวตลอดด้วย ตอนนี้เรากำลัง จะไปกันที่ สนามฟุตบอลเชลซีนะ อยู่ที่เขตฟูแล่ม เรามากับชาวแก๊ง นี่ <laughs> มีพี่หมึกมีป๊อตแล้วก็มาร์กนะ พาชมบรรยากาศโดยรอบ ของลอนดอน แบบ local นะ ที่ exclusive ที่แบบ คนเขาไม่ ทำกัน ฮะ เราเข้ามาด้านในแล้วก็ ทุกอย่างฮะ
สวยสวยสวย
สินค้าลิขสิทธิ์แท้ ของเชลซี
เนี่ยพวกเรียกแท้มันจะไม่ได้เป็นแบมนะมันจะเป็นแบบ ไอ้เขาเรียกว่าไงนะ ไม่ได้เป็นสกรีนปิดไอ้พวกที่เขาแบบใช้เตารีดรูดอ่ะอันนี้เขาจะเย็บเหมือนเย็บติด
อ๋อ
มันจะดี มันคือซักไงก็ไม่ขาดไม่หาย ซักไงก็ไม่หลุด
เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะ ใช่ก็พวกเสื้อบอลอะไรพวกนี้ก็ต้องซื้อข้างบน เอ้าเขาเอาถ้วยออกไปแล้วอะแต่ก่อนมีถ้วยตรงนี้ แต่ก่อนตรงนี้ ผมเคยมา เมื่อปีที่แล้วตรงนี้เป็นที่วางถ้วยอันนี้ถ้วยหายไปแล้ว มาชมบรรยากาศคร่าวๆครับ สำหรับที่ ช็อปเชลซีนะ อันนี้เราอยู่ร้าน Four Seasons นะ นี่นะ เอาแล้วบรรยากาศร้าน Four Seasons เอามาเอารถเข็นไหมเนี่ย
You ask the guy for the bill.
เราได้โต๊ะใหญ่โอเคเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ร้านบิงชูนะกินบิงชูกัน
เดี๋ยวมาให้รอมา อันนี้ของลุงหลุย
อืม